สวัสดีทุกคน
ยกมือ
ชาวเจ้านายชอบกินสเต็ก
ขึ้นมาหมายความว่าไง จำนวน 600 บาทนับสอง
วันนี้เราจะพาไปดูงิ้ว
1,600 บาทนับสาม
ไม่รู้กันว่าเขาแสดงยังอะนะ รอดูก่อนรอดูก่อน
ชื่ออะไรครับ
เสียงอะไรอะ
จ่ายสดครับจ่ายสดจ่ายสดงดเชื่อเปลี่ยนทวนนะครับ ขอเชื่อ ต่อไปครับ ข้าวสารจากจ่ายสดนะครับคลินิกทันตแพทย์ชนทิชาหมอเก่งนะครับ
เสียงมันจะดังนิดนึง
ปวดฟันทำฟันเสริมฟันไปที่คลินิกทันตแพทย์หมอชนทิชาอูเอกลักษณ์ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับ
แหวบ
อูเอกลักษณ์ครับ รถท่านเสียอะไรที่มีไปที่อื่นของเรานะครับ น้ำกระจายพยานมิตรผล พรพันหมู เอาอันนี้ไม่มีชื่อร้านนะครับขอไปไปไม่ได้มีมะม่วงกล้วยนะครับนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ลอตเตอรี่ 1 ใบ6 ล้านเริ่มต้นที่ 1,000 บาท
ถ่ายซะเลย แล้วก็แอบถ่ายนะ
1,000 บาท
กลัวไหมให้เขาถ่าย
1,100 1,100 นะครับ 1,300 1,300 มีไหมมีเพิ่มไหม1,300นับหนึ่ง 1,300นับสอง 1,300นับสาม โอเคมอบหน้าที่ผมนับนะครับ ต่อไปครับเราจะไวนิดนึงเนื่องจากว่าเราต้องทำเวลาครับดีเจการเด้นครับ ดีเจการเด้น อันนี้ริวไอครับ ริวไอทุเรียนนี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ หอมก็ไม่เรียนสุกแล้วทุเรียนที่ผมจะเอาไปแล้ว ทุเรียนไม่มีชื่อนะแต่ว่าสุกจริงๆนะครับหมอนทองนะ ดีเจการเด้นครับ เย็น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  ฮะ ปลาร้า มาเลยผมไม่ได้เอามา น้ำตาลเทียมที่ผล2 กระสอบ เดี๋ยวดีการเด้นนะครับบริการห้องพักนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับไม่มีเจ้าภาพก็เลย มีแล้วสุกแล้วครับสุกคืนนะครับหอมแล้วลอตเตอรี่6 ล้านเริ่มต้นที่ 1,000 1,200 บาท พอแล้วครับ
พามาดูงิ้ว
1,300 บาท
ก็เป็นใครจะมา
1,400 1,500 บาท 1,500 บาทครับเกิน 1,600 บาทครับเกิน 1,600 บาท 1,700 บาทครับเกิน 1,700 บาท สอง 1,700 บาท 1,800 บาทครับ 1,800 บาทครับหนึ่ง 1,800 บาทครับ สอง ทุเรียนสองลูกนะครับจะเดินกินไปแล้ว 1,800อะไรนะ 2,000 บาท เอาหมูแผ่นกล่องนึง อะไรนะ หมูแผ่นเหรอ
ว่าไงนะ
อ่ะ
เอาหมูแผ่นสองกล่อง
พัน 2,000 ใช่ไหม
เอา1,100ได้ป่ะเฮ้ย100 200เอาหมูแผ่นสองกล่องนะ 2,100
2,100 นับหนึ่ง 2,100 นับสอง 2,100 นับสาม อะไร
ราดหน้ายอดผัก
พัฒนารถครับ
ขอบคุณมาก
โอเค ทุเรียนนี้กินก่อนได้ไหม เดี๋ยวก็เป็นพันแล้วครับพี่น้อง ข้าวสารครับ เป็นปุ๋ยครับเป็นปุ๋ย อันนี้
ร้านอาพรเฟอร์นิเจอร์นะครับ
หัวละข้อร้านหมดแล้วครับ24
จาก ผล
เขาปิดฉากก่อน
ชั่วโมง
จาก
เดี๋ยวจะเปลี่ยนฉากใหม่ของเขาเองแหละ
เจเต้นบอส หมูหยองวัฟเฟิล
รางวัลที่หนึ่งครับ
แล้วก็รางวัลที่หนึ่ง6 ล้านครับ
6 ล้านบาท เริ่มต้นที่ 1,000 1,200 1,200 บาท 1,200 บาท 1,300 บาท 1,300 บาท 1,300 1,300
เอาละ แต่มันไม่ดังอะ
1,300 บาท 1,300 แล้วครับ 1,300 1,300 บาทครับ 1,300 บาท
แต่ถ้าการแสดงมันมา เดี๋ยวเขาก็จะ เปิดผ้าสีแดงอันเนี้ยที่เขาปิดเนี่ย
1,300 1,300 อยู่ที่ 1,300ครับใครให้ 1,400เอาไปเลย ใครให้ 1,400เอาไปเลย
กำลังจะมาแล้วละมั้ง
เดี๋ยวมือ 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทนะหนึ่ง 1,300 บาท 1,400 บาท 1,400 บาทนะหนึ่ง 1,400 บาทครับสอง 1,400 บาทนะสาม
โอเค โอเค
คุณหนุ่มจัดการไป
ไปนั่งตรงกลางเหรอ จริงเหรอ
โอ้โหมะม่วงกิโลนะครับ
ไม่นั่งตรงนี้เลย
ข้าวสารที่ถวายเจ้าพ่อมานะครับ
นั่งได้นั่งได้นั่งได้ มันไม่นั่ง
ท่านผอ.เล็กคุณ วิไลพรโทษทีนะครับคุณวิไลพร
เมื่อไหร่มันจะมา
น้ำประเสริฐผอ.เล็กผอ.โรงพยาบาลด่านช้างนะครับ
แม่เมื่อไหร่มันจะมา
แล้วก็คลินิกแพทย์เล็ก
เมื่อไหร่เขาจะเปิดการแสดงเนี่ย
อ้าวอันนี้ไม่มีชื่อ อันนี้ไม่มีชื่อนะครับกระสอบนี้ไม่มีชื่อ ไม่เป็นไรอุทยานมิตรผล2กระสอบ หมูแผ่น1กล่องหมูหยองผลไม้จาก คุณบังออน จันลอยนะครับร้านหนู ถวายผลไม้ให้กับเจ้าพ่อหลักเมืองด่านมีทุเรียน1ลูก สุกแล้วเฮียฮงบอกครับแกดมมาแล้ว พัน แล้วต้นนี้
1,200
1,100 บาท
1,200
1,300 บาท
1,400
1,400 บาท 1,400แล้วครับ 1,400แล้ว
1,400
เรือ วันนี้ซุ่มไหมเนี่ยซุ่มไหม
1,500 1,500
นี่ฝั่งนี้เราไม่สู้เขาบ้างเลยเหรอ
1,500
เดี๋ยวทางมันก็จะ
1,600 บาท 1,600 บาทนับหนึ่ง 1,600 บาทนับสอง 1,600 บาทนับสาม
ผ่านแล้ว
กำลังกิจ
ทางนี้เงียบ
ไม่ใช่ กำลังกิจเหรออ๋อขอโทษที
เหรอ
ยายกินขนมเนี่ย อันนี้ไส้ครีม อันนี้ไส้มะพร้าว
หน้ามันไม่เห็น
เอ็มพัทครับข้าวสารถวายมาจากเอ็มพัท จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดครับผอ.ปรีชาผอ.ปรีชาบุญวิทยานะครับอดีตผอ.มหาลัยวิทยาลัยเกษตร วิทยาลัย ด่านช้างกันหรือเปล่าใช่ไหม